แรงประหยัดคุ้มค่าทุกการขับ เพราะนี่คือ Yaris ATIV หนึ่งจุดห้า HEV GR Sport และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็ให้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะคะสำหรับขับกลางคืนก็ให้ความสว่างที่ชัดเจนนะคะ หมดห่วงเรื่องไฟหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะก็ดีไซน์แบบสปอร์ตสีดำนะคะ พร้อมโลโก้ จี อาร์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กระจกหน้าแบบ acoustic glass ลดเสียงรบกวนภายนอก กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี หรูหราทันสมัยสุดๆ ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ทรงสปอร์ตสีดำพร้อมกับหลังคาดำ Black Roof ด้านท้ายไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม พร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เข้ามาดูด้านในกันบ้างนะคะ เบาะคนขับนะคะ ปรับสามารถปรับได้ถึง หก ทิศทางนะคะ แล้วก็เบาะหนังเป็นแบบหนังสังเคราะห์นะคะ นั่งนุ่มสบายนะคะ ให้ความพรีเมียมและความสะดวกสบายนะคะ วัสดุภายในบุนุ่มให้ความรู้สึกพรีเมียม และกระจกไฟฟ้าพร้อมระบบกันหนีบฝั่งคนขับ มาพร้อมกับม่านบังแดดขนาดใหญ่เหมือนเดิมสไตล์ของ Yaris ATIV นะคะ และไฟส่องสว่างภายในนะคะแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด และมีไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศมาทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสี และหน้าจอนะคะก็ให้ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเลยค่ะ และความสะดวกสบายด้านในนะคะ ก็ยังมีตัว Wireless Charge นะคะ ที่ชาร์จแบบไร้สายนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พร้อม Auto Brake Hold ค่ะค่ะ และระบบแอร์ที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ที่มาพร้อมกับระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ส่วนผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ให้ลำโพงแบรนด์ Pioneer นะคะ รอบคัน หก ตำแหน่งเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมหน้าจอ แล้วก็หน้าจอคนขับและหน้าจอกลางนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ พร้อมโลโก้ของ จี อาร์ ค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะขับยากนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีกล้องให้รอบคันเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวการชนนะคะ เพราะรุ่นนี้เขามีระบบนะคะ เตือนก่อนการชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมั่นใจและปลอดภัยทุกการขับขี่แน่นอนค่ะระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม Toyota Safety Sense วี เอส ซี เอ บี เอส บี เอ ที อาร์ ซี อี บี ดี แอล เค ซี พี ซี เอส เอช เอ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Blind Spot ระบบเตือนขณะถอยรถ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว และระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี ดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เจ้าคันนี้เนี่ยก็ให้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งจุดห้า เอช อี วี นะคะ ที่ผสมประสานการทำงานนะคะ ระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่ให้ขุมพลังนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ และแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะคะ ออกตัวนุ่มนะคะ แซงสบาย ระบบไฮบริดทำงานอัตโนมัติไม่ต้องชาร์จค่ะ และอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลัง torsion beam และ coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงที่ปรับจูนมาเป็นพิเศษ เก็บแรงสั่นสะเทือนไม่ว่าจะเป็นถนนแบบเรียบหรือขรุขระ ก็ยังมั่นใจในการเข้าโค้ง รถนิ่งไม่โยนตัวมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อ เหมาะทั้งการขับในเมืองและการขับทางไกล Yaris ATIV หนึ่งจุดห้า เอช อี วี Sport คันนี้ให้ทั้งความแรงและความนุ่มนวล ประหยัดน้ำมันมาพร้อมกับขุมพลัง เอช อี วี พร้อมให้ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่ Toyota Rich Showroom ใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอด Yaris ATIV หนึ่งจุดห้า เอช อี วี GR Sport ออปชั่นคุ้ม ซื้อไปแบบโคตรคุ้ม ยังไม่เอา Yaris ATIV หนึ่งจุดห้า เอช อี วี GR Sport ออปชั่นครบ ซื้อไปแบบโคตรคุ้ม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Toyota Rich เคียงข้างคุณตลอดไป